ให้น้องเล่นไม้ด้วยเอาไม้ขึ้นไป
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดียามเย็นอากาศเย็นๆนะคะ วันนี้แอดก็มีสูตรคำนวณแม่นๆของอาจารย์ชัยมาฝากนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้สองเก้าก็ออกสองเก้าล่างนะคะ สูตรคำนวณของพระอาจารย์ชัยก็แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ งวดนี้แอดละอองก็ส่งมาให้แอดแล้วนะคะ ให้แอดนำมาลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ช่องมิว channel ได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแอดละอองนะคะ ที่แบ่งปันคลิปดีๆ คลิปแม่นๆนะคะ สูตรคำนวณแม่นๆของพระอาจารย์ชัยมาให้นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าสองเก้านะคะ ก็ให้สองเก้าก็เข้าสองเก้าเต็มๆนะคะสำหรับสูตรคำนวณของพระอาจารย์ชัยนะคะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ กดเข้ามาที่ช่องมิว channel ได้เลยนะคะ เลขเด็ดมีเยอะแยะให้เลือก เลขเด็ดมีเยอะแยะให้เลือกนะคะ วันนี้ก็จะเอาสูตรของพระอาจารย์ชัยมาให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ได้นำไปพิจารณาดู ได้นำไปพิจารณาได้นำไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับสูตรแม่นๆของพระอาจารย์ชัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า พระอาจารย์ชัยให้ตัวไหนมั่งนะคะ แต่งวดนี้นะคะโอ้หล่น แต่งวดนี้พระอาจารย์ชัยให้ไม่กี่ตัวนะคะ แค่สี่หางนะคะ แค่สี่หาง คือตัวที่พระอาจารย์ชัยเน้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ คุยกันนาน <laughs> เดี๋ยวรำคาญแอดนะคะ อย่ารำคาญแอดนะคะนี่นะคะ นี่เป็นสูตรคำนวณแม่นๆของพระอาจารย์ชัยนะคะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ สูตรคำนวณแม่นๆของพระอาจารย์ชัยนะคะ งวดนี้พระอาจารย์ชัยก็ให้เป็นชุดรวมมานะคะ เป็นชุดรวมบนล่างมา เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เป็นชุดรวมนะคะ งวดนี้แล้วก็ให้มาแค่สี่หางนะคะ ให้มาแค่สี่หางนะคะ งวดที่แล้วพระอาจารย์ชัยให้ทุกครั้งก็จะเป็นหกหางนะคะ ทั้งหมดหกหาง แต่งวดนี้เป็นชุดรวมบนล่างเลยแค่สี่หางนะคะ ชุดรวมบนล่างนะคะ วิ่งบนเด่นหกรองห้านะคะ วิ่งบนเด่นหกรองห้านะคะ คู่เด่นก็มีคู่เด่นก็มีเก้าหกหกเก้า ศูนย์หกหกศูนย์นะคะเก้าหกหกเก้า ศูนย์หกหกศูนย์นะคะ คู่รองก็มีเก้าห้าห้าเก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์คู่รองก็มีเก้าห้าห้าเก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะก็เป็นสูตรคำนวณของพระอาจารย์ชัยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้สองเก้านะคะให้สองเก้าก็เข้าสองเก้า เต็มๆนะคะสองเก้าออกล่างเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ให้มาแค่สี่หางนะคะก็ลองพิจารณาดูตัวเลขของพระอาจารย์ชัยนะคะ วันนี้ให้มาน้อยหางมากนะคะ ก็ พิจารณาดูนะคะตัวเลขของพระอาจารย์ชัย งวดประจำวันที่ สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะคะ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะคะก็มีแค่สี่หางนะคะ ถ้าใครชอบสูตรคำนวณของพระอาจารย์ชัยก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้กับ เอฟ ซี ได้นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้มีไม่เยอะนะคะมีแค่สี่หางรีบหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ เพราะมีแค่สี่หางเองนะคะ แอดก็แนะนำแนวทางลอตเตอรี่นะคะ แนวทางลอตเตอรี่ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับ พระอาจารย์ชัยนะคะ ก็สามารถ โอนมา ร่วมบุญได้นะคะแอดก็มีหมายเลขบัญชีให้อยู่นะคะ หาก เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ชัยนะคะ ก็สามารถ โอนมาได้ที่ธนาคารธกสนะคะธนาคารธกสนะคะ แอดก็ลง หมายเลขบัญชีไว้ให้นะคะเดี๋ยวแอดจะบอกหมายเลขบัญชีนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด เก้า ศูนย์นะคะ พระณรงค์ชัยปทุมไทยนะคะพระณรงค์ชัยปทุมไทยนะคะ หาก เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์ชัยก็สามารถโอนมาได้ที่ธนาคารธกสนะคะที่แอดบอก ไปเมื่อสักครู่นะคะ เพราะว่าเลขของพระอาจารย์ชัยก็เข้านะคะ เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ ใครอยากร่วมบุญก็โอนมาได้ที่หมายเลขบัญชีนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบตัวเลขของพระอาจารย์ชัยก็สามารถติดตามได้นะคะ สามารถตามได้นะคะ สามารถตามได้ตัวเลขของพระอาจารย์ชัยมีแค่สี่หางนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เอ็ดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้กับ เอฟ ซี ได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ แนวทางลอตเตอรี่นะคะ ไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ เป็นแนวทางลอตเตอรี่นะคะ หากใครที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถโอนไปได้ที่ธนาคารธกสของพระอาจารย์ชัยนะคะ ที่แอดบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ สามารถโอนไปร่วมบุญได้นะคะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้กับ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้มีโชคกันทุกคนนะคะ ขอให้มีโชคกันทุกคน ขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้เฮงๆกันทุกคน ขอให้รวยๆกันยกช่องเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ